รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง นางมัธุรส ผ่องสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนโคราชพิทยาคม ปฏิบัติการสอนทั้งสิ้นจำนวน 10 คาบต่อสัปดาห์ โดยวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ส่งเสริมพหุปัญญาในรูปแบบ Active Learning และการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมอย่างหลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กีฬาและศิลปะเป็นต้น ส่งเสริมการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้จัดการศึกษา พัฒนาระบบการนิเทศภายใน และระบบประกันคุณภาพการศึกษา และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนโคราชพิทยาคม กำหนดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่มงาน โดยบริหารจัดการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีความปลอดภัย บริหารกิจการผู้เรียน โดยจัดตั้งสภานักเรียน สารวัตรนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ นวัตกรรมทางการบริหารด้วยรูปแบบ KRPS Model มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงให้เกิดความยั่งยืน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร และจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น นางมัธุรส ผ่องสุข เข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง และได้นำความรู้มาพัฒนาผู้เรียน ครู สถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสื่อคลิปสั้น To be number one ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ดีเยี่ยม การประกวดสื่อสร้างสรรค์ ภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ นางสาวสุมิตราหานยิ่ง ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลระดับยอดเยี่ยม กิจกรรมการประกวดนวัตกรรมการศึกษา ด้านการบริหารจัดการหลักสูตรท้องถิ่น โคราชบ้านเอง และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่ 2 ติดต่อกัน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้ KRPS Model เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนโคราชพิทยาคม และ 2. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดยใช้ KRPS Model โดยเน้นความสำเร็จหรือประสิทธิผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อการจัดการสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยรอบด้าน โดยความรับผิดชอบและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ภายใต้การบริหารงานอย่างเป็นระบบ ตามวงจรคุณภาพ PDCA ภายใต้กรอบแนวทางการพัฒนาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา จากการดำเนินการส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังดังนี้ เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี เกรดเฉลี่ย 3 ไม่น้อยกว่า60% 2. ผู้เรียนที่มีปัญหาด้านผลการเรียน65%ได้รับการแก้ปัญหา 3. 90% ของครูผู้สอนมีแบบแผนในการดำเนินการตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. 90% ของนักเรียนได้รับการปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัยในด้านต่างๆ เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ 2. ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษามีความตระหนักในการปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และ 4. ชุมชน สังคม และผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นในองค์กร ด้านการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา